ใจว่า รถติดไปแล้วมีผลอย่างไรนะครับ ก็มีคำถามกันอยู่มากมายนะครับ เราจึงต้องเน้นรถที่เข้ามา service นะครับ มาเช็คในเรื่องของแรงบิดและแรงม้านะครับ และก็ขณะนี้เราได้ up จาก NGV TFC 5 มาสู่ TFC 7 นะครับ ผมกำลังขับด้วยเกียร์ 6 นะครับ ในความเร็วนะครับ เกียร์ 5 นะครับ เกียร์ 5 นะครับ ในความเร็วระดับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อจะดูแรงบิดว่ามีอาการกระตุกไหม มีอาการรถสั่นรถคลอนไหมนะครับ อันนี้ผม ความรอบอยู่ที่นะครับ 1,000 รอบนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 40 นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ซึ่งความเร็ว 40 นั้นเดี๋ยวคงจะต้องถามเจ้าของรถนะครับ ถ้า 40 นี้ปกติเราจะใช้เกียร์อะไรครับ
40ต้องลง3หรือ4 แล้ว
ตรง 3 4 นะครับ ตอนนี้เราลองข่มขืนนะครับ ให้อยู่ที่เกียร์ 5 นะครับ ซึ่ง ในระบบ NGV TFC 7 นี้นะครับ ก็ขับได้เหมือนเกียร์ออโต้เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ ก็ ปกติแล้วในเงื่อนไขตรงนี้ผมจะทดสอบกับรถใหม่เท่านั้นนะครับ วันนี้เราลองรถที่ 200,000 กว่ามาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าสามารถที่จะตอบสนองได้หรือไม่กับการใช้ NGV TFC มาแล้ว 200,000 กว่ากิโลนะครับ รถคันนี้มาติดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ 2 ปีกว่านะครับ นี่เรายังคงใช้เกียร์ 5 ตลอดเวลานะครับ จากเกียร์ 4 นะครับ เอ้ยไม่ใช่จากความเร็ว 40 นะครับ ผมจะกลับถอนลงไปที่ 30 กว่านะครับ 30 ปลายๆเราจะลองเร่งขึ้นมาใหม่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่า มีอาการสะดุดหรือมีอาการกระตุกไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมพูดคุยกับท่านเจ้าของรถไปด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 37 นะครับ 37 เราจะลองเร่งถีบตัวขึ้นนะครับ เราจะดูนะครับ เราจะตามรถคันนี้นะครับ ดูว่าเรา ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ จะสามารถที่จะแซงรถคันนี้ได้หรือไม่นะครับ เราจะดูกันนะครับ นี่นะครับ แต่แบบสั่งได้เลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้แสดงให้เห็นว่า ยังฟิตเปรี๊ยะนะครับ ไม่หลวมนะครับ อันนี้ รู้สึกประทับใจไหมครับท่านเจ้าของ ทำได้นะครับ เกียร์เดียวขับได้เหมือนเกียร์ออโต้เลยนะครับ ก็เป็นเรื่อง
ปกติต้อง ลงเกียร์แล้วต้องถอนนะครับ
นี่คือ เทคโนโลยีใหม่นะครับ ในระบบ NGV TFC ซึ่งให้การตอบสนองในเรื่องแรงบิดนะครับ ทั้งรอบต่ำและรอบสูงได้ดีกว่าเดิมอย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งความเซอร์ไพรส์อันนี้นะครับ ก็จะให้ท่านเจ้าของได้เห็นนะครับว่า กับการอัปเกรดข้ามมา 2 รุ่นนั้นนะครับ ให้ผลอย่างไรนะครับ ผลในเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้ก็ถือว่า 200,000 กว่า ก็ถือได้ว่าเครื่องยังฟิตเปรี๊ยะเหมือนเดิมนะครับ ในระบบ NGV TFC นั้นไม่ทำลายเครื่องอย่างแน่นอนนะครับ เราจะทำการ ทดสอบนะครับ speed ความเร็วขึ้นนะครับโดยที่ยังใช้เกียร์ 5 เหมือนเดิมนะครับเทคโนโลยีนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้น้ำมันแน่นอนครับเราต้องสับเกียร์อย่างต่อเนื่องนะครับนี่เราส่งขึ้นเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับถีบเข้าสู่80นะครับเราจะไปสู่100กว่านะครับ เห็นกันอย่างจะๆนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนะครับเราก็จะทำร่วมกับลูกค้ากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานกับคน รุ่นต่อๆไปนะครับในวิดีโอนั้นเราจะบันทึกและก็ขึ้น YouTube นะครับเพื่อที่จะเป็น storage ขนาดใหญ่นะครับซึ่ง ใครก็ได้ในยุคนี้นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตไปถึงนะครับหรือว่า mobile phone นะครับ 3G ก็เล่นได้หมดแล้วนะครับ ใครๆก็สามารถที่จะทบทวนและดูได้ตลอดเวลานะครับ ก็ ถือว่าวิดีโอนี้ทำเพื่อสมบัติของคนชาวน่านก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ชาวน่านนั้นก็มาติดกับเราไปมากมายพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นชายแดนของประเทศไทยเรานะครับ ครับเราจะทะยานตัวเข้าสู่ความเร็วระดับ100นะครับ เกียร์เดียวนะครับต่อเนื่องนะครับ เฮียสังเกตดูเกียร์5มันจะเหลือเยอะ
ครับ
ต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายเนี่ย
ใช่ครับมันเหลือครับรอบเหลือเยอะครับ
จะล่องดีกว่านี้เยอะ ฮะ เหลือเยอะ เหลือเหมือนก็เปลี่ยนได้อีก2เกียร์เลย
ครับ